สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ทิวาสิพามาเฮ็ดตะโก้มันม่วงกันค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า อันดับแรกก็มาเริ่มเฮ็ดโตตะโก้มันม่วงกันก่อนโดยการเอามันม่วงนึ่งสุกสองร้อยกรัมเอามาบดให้มันมุ่นในขั้นตอนนี้ก็เฮ็ดตอนที่มันยังร้อนมันก็สิได้บดง่ายๆสูตรนี้บ่ได้บดให้มันมุ่นหลายให้มันมีความเป็นตอนของมันม่วงจักหน่อยนึงเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลแปดสิบกรัมความหวานกำลังพอดีปรับเปลี่ยนได้ตามความมักเติมเกลือน้อยนึง แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าจำนวนแปดสิบกรัมแป้งมันสำปะหลังสามสิบกรัมใส่รวมลงไปจากนั้นก็ใส่มือยองส่วนผสมให้มันเข้ากัน ในขณะที่ใส่มือยองนี่เฮาก็บีบมันที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆบ่ให้มันโคโลเคเลหลายให้ผสมคลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งกับมันผสมเข้ากันดีก็สิได้ลักษณะเป็นเนื้อทรายแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาน้ำเปล่าห้าร้อยกรัมเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติโดยการแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อสิได้ผสมกับแป้งให้มันเข้ากันง่ายพอผสมเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือลงไปให้มันเบิดแล้วก็ใส่มันม่วงนึ่งสุกที่หั่นเต๋าน้อยๆเพื่อเพิ่มรสสัมผัสให้ขนมมันมีรสสัมผัสของมันม่วงอีกปริมาณน้อยหลายก็แล้วแต่มักมื้อนี้ก็สิเพิ่มเข้าไปหนึ่งร้อยกรัม เสร็จแล้วได้นี่แป้งตะโก้มันม่วงจากนั้นก็เอาส่วนผสมของแป้งนี่ไปใส่ในกระทะสำหรับกวนกวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งสิสุก กวนไปสักพักนึงแป้งก็สิเริ่มแข็งขึ้นพอแป้งสุกแป้งก็สิเริ่มสีเข้มแล้วก็สีม่วงใส กวนจนได้ที่แป้งสุกดีก็เอาออกจากกระทะแล้วก็ไปหยอดใส่กระทงหรือสิเป็นถาดหรือสิเป็นถ้วยตะโก้ได้เลยจ้า มื้อนี้ทิวาสิเฮ็ดตะโก้ในกระทงใบตองวิธีเฮ็ดกระทงก็เฮ็ดแบบง่ายๆ โดยการตัดใบตองเป็นวงกลมแล้วก็เอาใบตองสองใบมาวางซ้อนกันลายขวางกันแบบนี้ แล้วก็จับจีบเย็บให้มันได้สี่จีบเท่าๆกันก็สิได้กระทงสำหรับใส่ตะโก้งามๆแบบนี้จ้ากระทงนี่ต้องเฮ็ดเตรียมไว้ก่อนที่สิเฮ็ดแป้งตะโก้เพราะว่าเราสิหยอดแป้งตะโก้ขณะที่แป้งมันยังร้อนๆบ่ซั้นแป้งสิแข็งเซ็ตโตสิตักใส่กระทงบ่ได้ ปริมาณตักแป้งใส่กระทงนี่ก็เกือบเต็มถ้วยก็สิเหลือส่วนหนึ่งไว้สำหรับใส่หน้ากะทิพอตักแป้งจนเบิดแล้วเราก็มาเฮ็ดหน้ากะทิกันต่อเลยจ้า โดยการเอากะทิจำนวนห้าร้อยกรัมใส่ในกระทะสำหรับกวนถ้าบ่อยากให้มันมันหลายก็เติมน้ำเปล่าผสมลงไปให้มันได้ห้าร้อยกรัมแล้วก็เติมน้ำตาลยี่สิบห้ากรัมเติมเกลือแค่ปลายช้อนน้อยๆรวมลงไป สูตรนี้ทิวาสิให้หน้ากะทิมีความหวานน้อยนึงถ้าบ่มักหวานก็บ่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้แล้วก็เติมแป้งข้าวเจ้าจำนวนสามสิบกรัมรวมลงไปสูตรนี้เป็นตะโก้กะทิหน้านิ่มถ้าอยากให้ได้หน้าแข็งๆก็ให้เพิ่มแป้งข้าวเจ้าเข้าไปอีกแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนบ่เหลือฝุ่นแป้งเอากระทะขึ้นตั้งไฟกวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิสิเดือดกะทิก็สิมีความข้นขึ้นแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกกระทะออกจากเตาเฮาก็สิได้กะทิที่มีความข้นประมาณนี้แล้วก็เอากะทินี่ตักใส่ในกระทงหน้าตะโก้ขณะที่ยังร้อนได้เลยพอตักจนครบทุกกระทงแล้วก็ตกแต่งหน้าตะโก้ด้วยมันม่วงหั่นเต๋าน้อยๆเป็นมันม่วงที่นึ่งสุกแล้วเพื่อเพิ่มความสวยงามให้ตะโก้มันม่วงแล้วก็เพิ่มรสสัมผัสให้มีความเป็นมันม่วงหลายๆเสร็จเรียบร้อยตะโก้มันม่วงหนานิ่มในกระทงใบตองแป้งตะโก้นุ่มหนึบมีรสสัมผัสของมันม่วงหลายๆส่วนหน้ากะทิมีความนิ่มหอมหวานมันอร่อยที่สำคัญเฮ็ดง่ายง่ายไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ กะทิที่กวนได้ที่ขณะที่ยังร้อนก็จะมีความข้นประมาณนี้ค่ะ เมื่อกะทิเย็นตัวลงก็จะข้นขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ในสูตรนี้จะเป็นหน้ากะทิแบบนิ่มๆไม่แข็งตัวค่ะ จากนั้นให้ตักส่วนผสมของหน้ากะทิขณะที่ยังร้อนใส่ในกระทงตะโก้ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ และตกแต่งหน้าด้วยมันม่วงนึ่งสุกหั่นเต๋าเล็กๆลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม จากนั้นนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะโก้มันม่วงในกระทง ตะโก้มันม่วงสูตรนี้จะมีแป้งที่เหนียวนุ่ม หน้ากะทิหวานนิดๆกำลังพอดี และหน้ากะทินิ่มๆไม่แข็งตัวหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ